Pi Network เตรียมเขย่าโลกทุกหมู่มวลมนุษยชาติ นั่นคือสกุลเงินดิจิทัล โดยดรนิโคลัส คอกคาลิสเป็นผู้สร้างแอปพลิเคชันที่มีชื่อเรียกว่า Pi Network เป็นแอปพลิเคชันใช้เพื่อขุดเหรียญพาย เพื่อวัตถุประสงค์หลักนำมาใช้แทนเงิน หรือธนบัตรในอนาคต ถึงเวลาแล้วที่พวกเราทุกท่านจะได้สัมผัสเพียงดาวน์โหลด Pi Network มาติดตั้งในมือถือของเรา เราก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่มีพาย เพื่อใช้แลกเปลี่ยนสินค้าอุปโภคบริโภคในช่วงเวลาอันใกล้นี้ ด้วยเทคโนโลยีของโลกได้เปลี่ยนไป ทุกอย่างในโลกใบนี้จึงเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ มาครับประชาชนชาวไทยและผู้คนทั่วโลกเข้า
ค่ะ ขอนำทุกท่านเข้าสู่การประชุมในวันนี้ สวัสดีค่ะ ดิฉันภารดีสุจิรโรจน์ประธาน GCV จังหวัดชลบุรี ขอนำทุกท่านเข้าสู่การประชุมในวันนี้ เราจะมาพบเจอกันในห้องเทเลแกรมห้องนี้นะคะจำนวน 2 วันด้วยกัน คือวันอังคารและวันเสาร์ในเวลา 1 ทุ่มตรง วันนี้เป็นวันอังคารที่ 28 ตุลาคม พ.ศ. 2568 ต่อจากนี้นะคะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่การประชุมอย่างเป็นทางการ ลำดับแรก ขอเรียนเชิญวิทยากรที่จะมาให้ข่าวสารและข้อมูลกับสมาชิก เรียนเชิญท่านผู้พันโกศลสอนพาณิชย์ รองทูต GCV ประเทศไทย แจ้งข่าวสารเกี่ยวกับ Pi Thailand กดหัวใจสีแดงๆนะคะ เพื่อต้อนรับท่านผู้พันโกศลสอนพาณิชย์ด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณน้องเจี๊ยบนะครับ น้องภารดีสุจิยโรจน์นะครับ วันนี้ทำหน้าที่ MC ห้องเทเลแกรมนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับผมเองครับพันตรีโกศลสอนพาณิชย์ครับ รอง GCV ประจำประเทศไทย สวัสดีโค้ชครูทุกท่านนะครับ และก็กราบสวัสดีบรรดาสมาชิก Pioneer หรือผู้บุกเบิกนะครับ ทั้ง 703 ท่านที่ออนไลน์อยู่ณเวลานี้ และทั้ง 5,920 member นะครับที่อยู่ในห้องเทเลแกรมครับวันนี้ผมมี 2 เรื่องนะครับที่จะพูดคุยรายงานให้กับหุ้นส่วนสมาชิกพายที่เป็นรุ่นบุกเบิกหรือ Pioneer ของเราได้ทราบนะครับ เรื่องแรกครับ ผมเพิ่ง กลับมาจากไปติดต่อประสานงานเกี่ยวกับ การดำเนินการเกี่ยวกับ การจดแจ้งในส่วนของ สมาคมนะที่ อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับเพิ่งถึงบ้านมาสักครู่เนี่ยสักครู่นี้ครับประมาณสักไม่ถึง5 นาทีนะครับพอถึงปั๊บก็จัดแจงจัดการเลย ได้ประสานตรงๆกับเจ้าหน้าที่นะครับที่ดำเนินการเกี่ยวกับเอกสารได้ ความชัดเจนนะครับพรุ่งนี้คงจะประสานกับน้องเจี๊ยบนะครับได้ดำเนินการตามกรรมวิธี ที่น้องเจ้าหน้าที่ได้แนะนำมานะครับ วันนี้ก็ หลังจากเสร็จจาก ประสานงานกับเจ้าหน้าที่โดยตรง ที่อำเภอเมือง นครศรีธรรมราชแล้วผมก็ เลยไปที่แบงค์นะครับกสิกรไทย ไปเพื่ออะไรครับไปเพื่อที่จะเปิดบัญชีเกี่ยวกับ บัญชีรับจ่ายนะครับ การทำธุรกรรมในอนาคตของสมาคม ปรากฏว่านะครับถามเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่บอกว่าไงรู้ไหม ท่านบอกว่า ยังไม่ได้ครับ ขอประทานโทษด้วยนะครับ ถ้าจดในนามสมาคม ท่านต้องมีหนังสือ ที่เป็นลายลักษณ์อักษรของการจดทะเบียนเป็นรูปของสมาคมเรียบร้อยคือมีที่คำสั่ง จากกรมการปกครอง ก็แสดงว่านะครับ เราต้องได้ที่คำสั่งที่เป็นเลขทะเบียนชัดเจน อนุมัติจาก เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง หรือ ได้รับมอบหมายนะครับจาก กรมการปกครอง ในจังหวัดนั้นๆลงนามในทะเบียนจดแจ้งให้เรียบร้อยมีที่ตั้งชัดเจน และก็มีหนังสือชัดเจน นะครับอนุญาตถึงจะสามารถ ไปทำธุรกรรมในภาพของสมาคมกับธนาคาร นั่นคือสิ่งที่ต้องทำนะครับฉะนั้นวันนี้ก็เลยต้องกลับมานะครับดำเนินการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด เท่าที่จะเร็วได้ ฉะนั้นนะครับเงิน 20,000 ที่ผมแจ้งไว้กับสมาชิกว่าอยู่ที่ผมนะครับยอดสุดท้ายท้ายสุดหลังจากเคลียร์ นะครับ บรรดาหนี้สินทั้งหมดนะครับกับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมค่าอาหารค่าเสื้อค่าอะไรทุกอย่างเบ็ดเสร็จแล้วเหลืออยู่ 22,860 บาทครับ นะตอนนี้ยังอยู่ที่ผมนะเพราะมันฝากไม่ได้ นะครับ ที่ต้องใช้ก็คือ คาดว่านะที่ต้องใช้เลยก็คือประมาณ 2,000 เศษในส่วนของการจดแจ้งทำธุรกรรมเกี่ยวกับค่าธรรมเนียมประมาณ 2,000 และอาจจะเป็นค่าเอกสารต่างๆก็น่าจะประมาณนั้นนะครับอาจจะพอดี นะครับหรืออะไรผมก็ทำไปเสร็จแจ้งให้พวกเราได้ทราบนะครับว่ามันเหลือเท่าไหร่นะครับแต่ในนี้ก็เหลือประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับตอนนี้อยู่ที่ผมนะ เมื่อไหร่ที่การจดแจ้งและมีเลขทะเบียนชัดเจนเราเปิดบัญชีเดี๋ยวผมจะเอาสมุดมาโชว์ นะครับหลังจากโอนเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะขอแจ้งครับบรรดาสมาชิกได้ทราบว่าตอนนี้เงินส่วนต่างที่เหลือจากการทำธุรกรรมเบ็ด เสร็จเด็ดขาดแล้วอยู่ที่ผม 20,000 เศษๆนะครับ เลยแจ้งกับสมาชิก Pioneer Pi ได้ทราบว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับอยู่ที่ผมตอนนี้นะครับผมรับผิดชอบเอง นั่นคือเรื่องแรกที่จะแจ้งให้พวกเราได้ทราบว่าไม่สูญหายครับนะ แจ้งเพื่อทุกคนได้ทราบเหมือนกันพร้อมกันครับนั่นคือเรื่องแรกเรื่องที่สองครับเรื่องข่าวดีมากๆเลย แต่ผมไม่สามารถที่จะส่งเอกสารต้นขั้ว ที่เป็นทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษให้กับพวกเราทราบได้ นะครับเพราะเป็นข้อห้าม นะครับข้อห้ามแต่ดีใจนะครับดีใจมากๆเลยว่านี่คือ สารที่ส่งมาจาก ทาง GCV นะครับสูงสุดก็คือท่านดอริสหยิน นะแจ้งมาที่ผู้นำ สูงสุดในส่วนของแต่ละประเทศ ได้รับทราบเพื่อที่จะนะครับใช้ การ ขยายความและแจ้งด้วยวาจาเท่านั้น ห้าม เอาข้อความที่เป็นลายลักษณ์อักษรไปส่งในสื่อต่างๆห้ามเด็ดขาดนะครับสั่งห้ามเลยแต่สามารถชี้แจงได้ด้วยวาจา เพื่ออะไรครับเพื่อให้ทุกคนที่เป็นสมาชิกพายได้อุ่นใจสบายใจและมั่นใจในพาย มั่นใจใน GCV ผมจะขออ่านนะครับให้พวกเราได้ทราบตั้งใจฟังนะครับ นะตั้งใจฟังนะ ประกาศถึงทีมแกนกลางระดับโลก GCV Global CGV Core Team หัวข้อ รายงานความคืบหน้า GCV การเปิดใช้งานเครือข่าย DX นะครับหรือ DEX และหมุดหมายระดับโลก ลงวันที่ 26 ตุลา 2025 เรียนสมาชิก ทีมแกนกลางระดับโลก GCV ทุกท่าน พวกเรามีความยินดีที่จะแจ้งข่าวสารอัปเดตที่สำคัญเกี่ยวกับความคืบหน้าล่าสุดในระบบนิเวศของ Pi Network ตามรายงานล่าสุด โครงสร้างพื้นฐานของตลาดแลกเปลี่ยนแบบกระจายศูนย์ Decentralized Exchange หรือ DEX ของ Pi Network รวมถึงองค์ประกอบหลักทั้งหมด ได้ถูกเปิดใช้งานสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ในระดับ Mainnet นี่ถือเป็นก้าวทางประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญสู่การเปิด Open Mainnet อย่างสมบูรณ์ และเป็นการตอกย้ำถึงการเกิดขึ้นของระบบเศรษฐกิจภายในของพาย ที่สอดคล้องกับกรอบแนวคิดของ Global Consensus Value หรือ GCV ประเด็นเทคนิคที่สำคัญ สะพานเชื่อม GCV ได้ถูกปลดล็อกอย่างสมบูรณ์แล้ว ระบบ AMM และ Oracle ได้ synchronize กันสมบูรณ์โดยมีส่วนต่างราคาเพียง 0.00044% อยู่ในช่วงความเสถียรสูงสุด มีธุรกรรมที่ได้รับการยืนยันแล้วบน Mainnet จำนวน 47 รายการ ในวงเล็บ Swap รวมมูลค่า 18.7 ล้าน USDC หรือ 59.5 พาย ราคาบนบล็อกเชนยืนยันว่า 1 พายเท่ากับ 314159 USD ผ่านการตรวจสอบจากทั้ง AMM Oracle และแหล่งข้อมูล GCV Consensus นะครับคำสั่ง Fox Night และ Unlock Bridge นะครับดำเนินการสำเร็จยืนยันว่าการทำงานของ PI ขีดทับ USDC บน Mainnet เปิดใช้งานแล้วจริง และไม่สามารถย้อนกลับได้ ความสำคัญเชิงกลยุทธ์ ความสำเร็จนี้หมายความว่าระบบ DX ของ Pi Network ได้ทำงานจริงบน Mainnet แล้ว นี่คือก้าวที่ใกล้เคียงที่สุดกับการเปิด Open Mainnet ตั้งแต่ปี 2019 และมูลค่า GCV 314159 USD ได้ถูกใช้งานแล้วจริงในเชิงโครงสร้างบนบล็อกเชน เป็นการยืนยันถึงความมั่นคงและความถูกต้องของระบบเศรษฐกิจไทยสรุปได้ว่า กลไกของ GCV ได้ถูกเปิดใช้งานจริงภายในโครงสร้างของ Mainnet Pi Network แล้ว แนวทางการดำเนินงานสำหรับ Pioneer และชุมชน GCV ข้อที่ 1 ดำเนินการติดตามและบันทึกธุรกรรมที่ได้รับการยืนยันเพื่อเสริมหลักฐานเชิงระบบของ GCV 2. เตรียมการสาธิตและการอบรมเมื่อ Mainnet เปิดสู่สาธารณะ 3. เสริมสร้างการสื่อสารและความรู้แก่ร้านค้าและผู้นำชุมชน 4. เผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้องและผ่านการยืนยันเพื่อปกป้องและเสริมสร้างความน่าเชื่อถือของ GCV ข้อเสนอแนะสำหรับทีมแกนกลางระดับ GCV ข้อที่ 1 จัดทำรายงานสรุปและระดับโลก แบบกระชับเพื่อยืนยันสถานการณ์ การทำงานของ GCV บน Mainnet 2. จัดการประชุมผู้นำ GCV ระดับนานาชาติ เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลและประสานแนวทางขั้นต่อไป ประการที่ 3 เผยแพร่ประกาศอย่างเป็นทางการเพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จนี้ รุ่งอรุณแห่งยุค GCV บทใหม่แห่งการเดินทางของ Pi Network ถ้อยแถลงปิดท้าย หมุดหมายครั้งนี้ คือการยืนยันถึงความพยายามอันยาวนานของชุมชน GCV โลก การรวมกลไกของ GCV เข้ากับระบบ Mainnet เป็นหลักฐานว่าภารกิจร่วมของเรา การสร้างระบบคุณค่าที่มั่นคงและขับเคลื่อนโดยชุมชนภายใน Pi Network กำลังกลายเป็นจริงในทางปฏิบัติ ขอให้เรายังคงเดินหน้าด้วยความสมัครสมานสามัคคี ความถูกต้องและความมั่นใจ ในขณะที่เรากำลังก้าวเข้าใกล้การเปิด Open Mainnet อย่างเต็มรูปแบบ ขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งกับทุกๆท่าน GCV คือความจริงและจะถูกเปิดใช้ในงานระดับค้าปลีกในไม่ช้า ขณะนี้ได้เปิดใช้งานในระดับสถาบันแล้ว ด้วยความเคารพและชื่นชม ดอริหยิน ผู้ก่อตั้ง Global GCV Movement 26 ตุลา 2025 เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องฟังนะครับ ต้องฟัง ผมอ่านแล้วนะครับ คงไม่ต้องแปลไทยเป็นไทยเนาะคุณศึกษาและทำความเข้าใจนะครับว่า นี่คือความชัดเจนของ GCV ที่ทุกคนเชื่อถือได้ เพราะข้อมูลนี้มาจากผู้ก่อตั้ง GCV ของโลกคือดอริยิน ฉะนั้นนะครับ ใครๆที่ยังไม่มั่นใจเมื่อได้รับข่าวสารนี้ ท่านมั่นใจได้เลยครับว่ามาแน่นอนนะครับ ตอนนี้ในระดับสถาบันหลักๆ มีการใช้แล้วครับ อย่างชัดเจน และที่สำคัญไม่สามารถยกเลิกได้ เพราะอยู่ในบล็อกเชน 314159 มีแค่ตัวเลขหนึ่งเดียวเท่านั้น ไม่มีตัวเลขอื่นครับ ฉะนั้นมั่นใจเลยว่ามาแน่นอน แต่จะมาเมื่อไหร่นั้นรอ coming soon ในเร็วๆนี้นะครับ ท่านจะได้ใช้อย่างชัดเจนครับ นี่คือข่าวดีที่อยากจะแจ้งไพโอเนียทุกท่าน ได้รับทราบว่าโอกาสที่ทุกท่านจะได้เป็นอภิมหาเศรษฐีใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วครับนะครับ จงชื่นใจ จงมีกำลังใจและจงร่วมนะครับ ปฏิบัติตามสารที่แจ้งมาจากท่านดอริยินอย่างเต็มกำลัง ถ้าท่านอยากได้เร็ว ตัวท่านเท่านั้นครับ จะเป็นผู้ทำให้สิ่งนั้นมาเร็ว ถ้าท่านอยากได้ช้า ก็อยู่ที่ตัวท่านอีกนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จะเร็วจะช้าอยู่ที่ Pioneer หรือผู้บุกเบิกทุกคนครับ วันนี้คงมีข่าวสารไม่ดีไปกว่านี้อีกแล้ว ที่ผมจะแจ้งให้กับพวกเราทุกท่านได้ทราบครับ ขอบคุณครับ ขอขึ้นมาให้กับน้องเจี๊ยบครับ MC ประจำวันนี้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้พันโกศลสอนธรรมิตรมากนะคะ เราจะกลับมาเจอกันอีกในห้องเทเลแกรมห้องนี้อีกครั้งในวันที่ ในวันเสาร์ที่ 1 นะคะ พฤศจิกายน 2568 ขอให้สมาชิกเข้ามาร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกันด้วย ขอหัวใจดวงโตๆนะคะ แทนคำขอบคุณอีกครั้งให้กับวิทยากรทุกท่าน รวมถึงตัวสมาชิกเองด้วยนะคะ ที่มีหัวจิตหัวใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการเข้ามาประชุมในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันขอปิดการประชุมและขอให้ทุกท่านนะคะ นอนหลับฝันดี กินอิ่ม นอนอุ่น ทุนมี หนี้หมด ตื่นมาโชคดีเป็นเศรษฐีทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอเชิญสมาชิก PI และผู้สนใจเข้าร่วมงานกิจกรรม ซื้อขายแลกเปลี่ยนสแกนจ่ายด้วยเหรียญ PI ในวันอาทิตย์ที่ 9 พฤศจิกายน 2568 ณ โรงเรียนอนุบาลเพ็ญประชานุกูล อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี กิจกรรมเริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ภายในงานพบกับสินค้ามากมาย ทั้งอุปโภคและบริโภค ผลิตภัณฑ์จากโครงการวิสาหกิจชุมชนต่างๆ และจากสมาชิกเครือข่าย PI ที่นำสินค้ามาร่วมออกบูธมากมาย มาร่วมกันสร้างระบบการใช้จ่ายในโลกเทคโนโลยีดิจิทัล ซื้อขายแลกเปลี่ยนด้วยเหรียญ PI มาร่วมกันสร้างระบบนิเวศ เพื่อสนับสนุน GCV ประเทศไทยร่วมกันนะครับ